ตรงกับวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสอง เป็นวันที่ วัดทุ่งมหาชัย ได้ทำพิธี ได้วางเสาเข็ม วางเสาเอกฐานโบสถ์ในครั้งนี้ ซึ่งวัดแห่งนี้มีพระเดชพระคุณหลวงปู่นาค เป็นผู้ที่ ได้วางรากฐานวางศรัทธา ที่วัดทุ่งมหาชัยของเราจนมาถึงในยุคปัจจุบัน มีหลวงปู่ครูบาอาจารย์มีพ่อสัน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในอารามแห่งนี้ พระอาจารย์ได้ทำพิธีได้ถูกต้องตามแบบพิธีโบราณ โดยปกติก็จะใช้เป็นพิธีของพราหมณ์ พราหมณ์ก็คือนุ่งขาวห่มขาว แต่วันนี้พระอาจารย์ทำโดยเรียบง่ายแต่ก็ถูกต้อง ตามหลักของโบราณถูกต้องตามหลักของพระธรรมวินัย ถูกต้องตามศาสตร์และศิลป์ตามตำราฤกษ์ชัยสิทธิการิยะ อาจารย์ก็จะสมมติตัวเองให้ เป็นผู้ที่ เป็นผู้นำได้บอกกล่าวญาติโยม ให้พระแม่ธรณีณ สถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็จะได้ทำพิธี เรียกว่าได้วางเสาเอกกันสืบต่อไป ในเวลาที่พระอาจารย์ได้กล่าวคำกล่าวพระคาถา ก็ขอให้ญาติโยมได้น้อมจิตน้อมใจ เข้าสู่คุณแห่งพระรัตนตรัยนั่นคือคุณแห่งพระพุทธคุณแห่งพระธรรมคุณแห่งพระสงฆ์ โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ทรงไทยล้านนา ซึ่งดำริในการที่จะสร้างโบสถ์ของวัดเรานั้น ใช้เวลา เฉพาะที่พระอาจารย์ดำริขึ้นมา หลังจากที่สร้างองค์หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อพระพุทธมหาชัยมงคล ก็เกือบเป็นสิบปีแต่ที่พระอาจารย์ได้หาแบบที่จะมาลงที่วัดของเรานั้น ใช้เวลาเกือบเกือบสามปีโยมเกือบสามปีไม่ถูกใจ ในอำเภอศรีนครมีโบสถ์ของเราหลังนี้เป็นหลังแรกที่เป็นทรงไทยล้านนา งบประมาณเบื้องต้นที่จะสร้างณ โบสถ์ทรงไทยล้านนาแห่งนี้สิบล้าน ก็คงจะสิบล้านอัพขึ้นไปในยุคปัจจุบัน พระอาจารย์เองก็เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ โบสถ์หลังนี้เป็นสมบัติของญาติโยมทุกคนทุกท่านเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ก็จะเป็นที่ กำเนิดก่อเกิดกุลบุตรนั่นก็คือลูกหลานของญาติโยม เข้ามาบวชในร่มเงาทางพระพุทธศาสนานี้ ก็จะใช้โบสถ์ทรงไทยล้านนาในการที่ ได้สวดญัตติจตุญัตติจตุถกรรมวาจานั่นก็คือการบวชพระ ฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้ขอญาติโยมทุกคนทุกท่าน น้อมจิตน้อมใจอันเป็นมหามงคลวันนี้ ขณะนี้เวลา แปดโมงยี่สิบเจ็ดนาที ขอญาติโยมทุกคนทุกท่าน สงบกายวาจาใจ สภาวะจิตใจของเราบางครั้งมันคิดไปอดีตคิดไปอนาคตคิดไปในเรื่องราวต่างๆสิ่งที่เข้ามาทำให้ดวงจิตดวงใจเราเศร้าหมองขอเราท่านทั้งหลาย วางลงชั่วขณะ น้อมจิตน้อมใจให้น้อมเอียงมาทางพระพุทธศาสนา ก็จะได้สร้างมหากุศลใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้ และบุญกุศลที่เกิดขึ้นในวันนี้ในการวางเสาเอก โบสถ์วัดทุ่งมหาชัย ก็จะเป็นสิ่งที่รับประกันชีวิตของญาติโยมทุกคนทุกท่าน บางครั้งเกิดอุปสรรคปัญหาชีวิตเกิดขึ้นครอบครัวลูกหลานญาติมิตร ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็ขอให้มลายสูญสิ้นไป ขอญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่มาได้ร่วมบุญกับพระอาจารย์ในวันนี้กับหลวงพี่หลวงน้าครูบาอาจารย์ ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญขอลูกหลานมีความกตัญญูรู้คุณ และเป็นที่พึ่งพาได้ยามแก่ยามเฒ่าสิ่งที่สำคัญญาติโยมคนเราอยู่ในทางโลกต้องการมีทรัพย์ต้องการไม่อยากที่เป็นหนี้อยากทำงานที่ไม่มีโทษและ
สั่งข้าวยังนะ